Three, two, one.
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาติดตั้งนะครับพัดลมระบายแผงคอยล์ร้อนของตู้แช่นะครับเพื่อนๆ โดยใช้เซ็นเซอร์เป็นตัวควบคุมนะครับ เราใช้หัวเซ็นเซอร์นะครับเพื่อนๆเสียบเข้าไปในแผงคอยล์ร้อนเลยนะครับ เพื่อจับความร้อนนะครับ ตู้แช่เขาจะมีพัดลมระบายความร้อนของคอมนะครับ แล้วก็แผง แต่ว่าบางพื้นที่นะครับเพื่อนๆอยู่ในพื้นที่คับแคบนะครับ เราต้องทำการใช้พัดลมช่วยนะครับในการระบายอากาศแผงคอยล์ร้อนนะครับ โดยใช้เซ็นเซอร์เป็นตัวควบคุมนะครับ เพื่อสะดวกเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะครับ ให้เขาทำงานอัตโนมัติครับเพื่อนๆ โดยใช้การตั้งเวลาอยู่ที่ สามสิบหก องศาให้เขาทำงานนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็ให้เขาตัดการทำงานอยู่ที่ สามสิบสี่ องศานะครับทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าให้เพื่อนๆจะได้เห็นไวนะครับ แต่ว่าระบบการใช้งานจริงๆแล้ว ผมจะให้เขาตัดระบบการทำงานอยู่ที่ สามสิบสาม องศานะครับ แล้วก็ทำงานอยู่ที่ สามสิบหก นะครับเพื่อนๆ การติดตั้งพัดลมระบายอากาศทำให้ตู้แช่ของเรานะครับ ไม่กินไฟนะครับ ยืดอายุการใช้งานนะครับเพื่อนๆลองทำดูนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ลาไปก่อนครับเพื่อนๆ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ